สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ วันนี้จอยก็จะมาสรุปผลแนวทางรัฐบาลไทย ชุด 2 ตัวบนล่างงวดประจำของวันที่ 1 เดือน 2 2565 ก็คือมื้อนี้เนาะจ้า มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมตามเคยจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมเนาะจ้าคำเตือนจะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยชุด 2 ตัวบนล่างแล้วก็ 3 ตัวเนาะจ้าวันที่ 1 เดือน 2 จอยให้เด่น 2 ตัวเนาะจ้าเด่นวิ่งรูด 2 ตัวจ้าก็คือเด่น 7 เด่น 3 วิ่งรูดจ้า ผลสรุปบนเนาะจ้าบนออก 308 2 ตัวล่างออก 30 30 จอยเข้าตรงๆจ้าพี่ FC จ้า30จ้า มาตรงๆจ้า30จ้า2ตัวล่าง30มาตรงๆเด่น3รูด3มาจ้า น่าเสียดายเนาะจ้า30นี่มาในหลักร้อยหลักสิบบนเนาะจ้าพี่ FC จ้า เข้า2เด้งเลยเนาะจ้าสำหรับ30เนาะจ้าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ FC ที่ตามแนวทางรัฐบาลไทยชุด2ตัวบนล่างเนาะจ้าวันที่1เดือน2เนาะจ้าค่ะถ้าผู้ใดติดตามน้องจอยก็ถือว่าสิเข้าตรงๆ30เนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดหรือว่าพี่ FC ท่านใดมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกน้องจอยได้เด้อจ้าพี่ FC จ้าจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เนาะจ้าสำหรับ คลิปนี้จ้าจอยก็มาสรุปผลแนวทางรัฐบาลไทยให้พี่ FC ได้รับชมเนาะจ้ากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดกับแนวทางใหม่ๆที่จอยลงให้พี่ FC ได้รับชมเนาะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า